ทุกคนนั่งที่ต้มหน่อไม้แกง หม้อกระพดตะเฮิงนะพู เทไปเลย มีแต่ตอนไปได้ยุบทุกคน พอดียุบเลย ตอนใหญ่ๆ มันก็แล้วแต่ผู้มักตอนใหญ่ตอนน้อยพุ่นละคน อันถ้าเอาสากกระเบือทุบแห้งนัวทุกคนมันซึมเขาเด้อันนี้นาตาลีเอามีดอันซอยเอาจักเอา ข้าวเบือลงทุกคน ลืมยานาง ยานางใส่ทุกคน เครื่องนั่งเต็มเบิด <laughs> เครื่องแกงทำไมกูบ่ต้องอันจะพาว่ากันเด้อ ย้ายทะย้ายเบิดนี่เลย ตามยานาง มันบ่แม่น <laughs> ทุกคน มันบ่แม่นบ่ายโมงมันบ่แม่นเที่ยงนะมันนั่น สิเข้าสามโมงแล้ว เพื่อสิแล้ว ควบหนึ่งบ่ได้กิน เขาเบื่อทุกคน เฮ็ดแบบอยู่ร้านอาหารเฮ็ดไปไว้ทุกคน <laughs> หิว ทางไพ่ขึ้นหนึ่งแห้ง แล้วก็น้ำปลาแดกทุกคน มีตอนน้ำมาหนึ่ง มึงได้พักนาตาลีนะ สุดนะสุดห้าม ทำชีแซ่บทุกคน มีเห็ดปวกความในทุกคน เห็ดปวกจากประมาณนั้นเศร้ากว่าดอกนี่นะ กล้องเฮากับมันนั่นมืออยากดับแล้วก็ดับทุกคนก็บ่ว่ากันเด้อ อันนี้นาตาลีสิบ่ใส่เบิดสิไว้แก้มกินแก้มนี่ทุกคนแซ่บได้ กินแก้มหน่อไม้เฮาก็สิใส่แน่จงไว้แน่ คือนาตาลีก็สิใส่ด้วยเลยเพราะว่าเฮาก็เร่งด่วนเนาะ ผักกับกระเบือใส่พร้อมกันเลยทุกคน เอาไว้ก็บ่หลายดอกส่ำนี้แหละ มาเด้อสู่ทุกคนแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อแกงหน่อไม้ซุ่ม ซุ่มกับ เอฟ ซี นั่นแหล้วบ่ได้ซุ่มกับผู้ใดดอก จักหน่อยจั่งใส่แป้งนัวทุกคนมันอัน อัน อันนั้นก่อนโอ้ยสิยับกล้องอีกก็มันอันแดดร้อนโพดไฟร้อนโพด นาตาลีก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยทุกคน เพื่อมันกลมกล่อมน่ะเด้น้อก็แม่นแหละ เราก็สิใส่เห็ดไปทุกคนบัดนี้ เอาแบบด่วนเด้ แบบอยู่ร้านอาหาร <laughs> เห็ดปวก เห็ดปวก สองสาม ดอกไปหามื้อเช้านี่ทุกคน คำเห็ดนั่นดินดอกหนึ่ง ซ้ำสิแซ่บดึงหูก็บ่ออกทุกคนเอ้ย หอมตุ้ยๆอะ พุ่งเข้าตาเรา ไปแล้วก็ปรุงทุกคน แป้งนัว <laughs> หลายเบิดทุกคน มักจั่งมันจั่งนัวมันจั่งแซ่บเฮ้ย เออ เฮ็ดหยัง ลูกหลานมายาม ผักกะแยงผึกลงไปทุกคน โอ้ยแมงวันคือมาตอมแท้ อืม ซีมเบิ่งดูบัดนี้ ทุกคนจาง ใส่เกลือจักหน่อย แม่นบ่เกลือนี่หรือปลาแดก เออหรือหรือแป้งนัวซั่นซะ แน่มึงไผผูกแขนบ่เป็นตาอยากว่าอันอย่าว่าจังซั่นจั่งซี้เด้อไผผูกแขนน่ะสะอาดอยู่นะทุกคน เฮาล้างคักๆเลยเฮากนเฮาเจียนน่ะเฮาก็ล้าง มันหักดำมาหลายปีของคูณ <laughs> ซีมซีม แซ่บแล้วแซ่บแล้วทุกคน แซ่บแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ ยั่วยั่ว ยั่วท่านผู้ชมยั่ว เอฟ ซี ได้บัดนี้ ฮักก็แล้วเหือแตกเหือแตนทุกคนเลย พวกมาเชะว้าย เอิ้นนี่คือเก่าเดี๋ยวลำ <laughs> ขอโทษขออภัยนะบ่อยากมาคำสำหรับผู้บ่มักเอิ้นเด้อ เอิ้นคือเก่าหั้นแหล้วคนเฮาก็ มักดีมักงามมักความดีความงามเอิ้นคือเก่ามาเด้อพี่นวลขอนแก่น พี่หมออัน พี่น้อยอุบล แล้วก็ พี่หมอนท่าแขก อยากลืมนะเนาะบ่ได้จดเด้ ป้าอ้วนป้าหาหก แล้วก็พี่พี่กะทิ บ่าวนอด บ่าวจอด เท่านี้อ้วนคูณเท่าอันซอยอ้วนคูณมาอยู่ทุกคน แล้วก็เพื่อนกระเทยเพื่อนกระเทยขอโทษเพื่อนสาว โอ้ยหลงๆลืมๆ คนห้ามนางทุกคนคั่ว คั่วหัว ครับว่าจื้อซื่อก็บ่ว่ากันเด้อ หิวข้าวแห้งแล้วหลงๆลืมๆทุกคน ขออนุญาตใช้มือจับหัว กำลังขึ้นหารายชื่ออยู่รู้ลืม เบิดทุกผู้ทุกคนแหละนางลืมได้นางฟ้าวแฮง กับพี่ที่มักตะบาน อันเฮาเฮาลืมมีดอันนี้มาเด้อกับผู้ที่ดูย้อนหลังสาวหญิงผู้ทุกคนโอ้ยโซลี่ คุณอันเดือนนั้นเดือนหน้าคุณสิพาของอยู่ของกินแม่นาตาลีขอบคุณค่ะ แล้วกับพี่ผู้ชายคนนั้นเพิ่นผู้มักหยอก ครับเพิ่นคอมเมนต์มาบางใดนี่ บางเมื่อเช้านี่ ครับพี่น้องทางลาวเพิ่นอยู่ไทย มาเด้อกินข้าวเด้อจักสื่อแล้วก็บ่ฮู้แต่ก็ได้เช้านักเรียนบันดาล ผู้เบิ่งผู้ชม ผักอีฮีน เอฟ ซี มันจะกินดิบเด้อ มันอตลอ มันอยู่ในน้ำมันอันตรายคนนะ กินก่อน ขออนุญาตกิน ผู้เจ้าเห็ดตอนยาวก็หยิบบ่ได้ ฝนก็ตกตก จนบ่ได้พักผ่อน <laughs> ยอดอะไรก็แซ่บทุกคน กินกับน้ำอันแกงหน่อไม้แซ่บนะ หิวข้าวแห้งขนาดเลย แบ่งให้คุณแม่ถ้วยหนึ่ง โทษเด้อ อืม น้องมาอื้อ ว่านั่งผ้าได้หุบผึกเลย อืม มันจะเก่งนะทุกคน ห้าวดิ ย่านบ่ทันลูกค้า น้ำแต่เตกน้ำแต่เตกมันห่อนทุกคน ดอกมันแค่แค่ เค้กน้ำไม้ครับคือยุบยากทุกคนมันจะเก่าคือบุยุบคือยุบง่าย เฮ็ดปวกกระมุนเบิด แซ่บขนาด กินผักขะแยงจะอร่อย เออบ่ได้เบาดอนลืมเอิ้นบ่ได้เอิ้นจักเทื่อ นางกะสิโตน้ำลังนะทุกคนมาเด้อ สิโตคอมเมนต์น้ำลัง กะสิอวยพรให้ทั้ง ทั้งหน้าจอพร้อม สำหรับผู้ ผู้บ่ข้ามโฆษณาสำหรับผู้ เปิดดูย้อนหลังสำหรับผู้เปิดถิ่มปาไว้ขอให้ค้ำให้คูณให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงให้ขึ้นให้เกินเงินในรองทองไหลมาเด้อชูทุกคน บ่อยบกเป็นหันไว้ขาดเป็นวัง บ่ได้เบิ่งไปชมแม่ตะลีนะ สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยให้ขึ้นให้เกินให้อยู่ดีมีแฮง คิดอะไรก็ได้อันนั้น ปรารถนาอะไรก็ได้ให้ได้เด้อเพราะว่า คนเฮามันก็อยู่ในปากนะคุมทุกคน สิดีหรือชั่วอยู่ในปากนี่แหล้วอวยพรให้กันมันก็ดีดอกอวยพรทุกคนขนาดผู้แข่งยังอวยพรให้กันยังดี ยังมันจะเป็นเนื้อคำอวยพร อวยพรกันเนี่ยนี่ ในปากของเนี่ยเน่าเว้าน่ะดี พวกที่ข่าว ลัทธิเบิดเว้นแล้ว ขายดี ดอกมังอื้อ พักก่อน จักโมงจักยามจ้ะ จำลีงุ่ม กินไว้แล้วก็เมื่อยทุกคน นั่งหิวข้าว ทางโรงเรียนบ้านดานเบิ่งอยู่บ่มาเด้อ เอิ้นละบ่ลืม เฮ็ด กินแล้วล่ะก็ กดไหลย้อนขึ้นทุกคน มิดเสมอยแล้วมันนี่ บ่ได้มียาเอ็นเอนทาชินผากไม้เลยเด้อ ทีแรกก็สิเทิงภาพนี่ เผ็ดแห้งทุกคนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ถ้าละพักเข้านะ อีนั่นคุณแม่ว่าเผ็ดบ่ คือว่าใส่ ใส่กำหนึ่งก็สิเผ็ดซะบ่ ผักอีโตผักอีฮีนทุกคนนี่นะความแซ่บความนัว พ้อกันใหม่ นั่งเมื่อยยำไปทุกคน กินไว